เก้าสิบเก้าเราฆ่าแค่นี้ไก่ต้องสู้อีกทีนี้ยอมรับมัน จิตแข็งขึ้นมาอีกทีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ดี มันไม่มีใครกล้าพูด สิ่งที่ตัวเองทำบาปทำกรรม แต่ หนู มาถึงขั้นนี้แล้ว หนูพูดค่ะ จ้ะ หนูพูด หนูพูด เจตนาก็ถ้าถึงแม้จะเอาถ่ายทอดออกสู่โลก หนูก็ยอม เอ่อ เพื่ออยากให้ ให้เพื่อนร่วมโลกได้ ได้ประโยชน์ ค่ะ ว่า เราทำไปนะเราไม่รู้ความหมายเลย ขออย่างเดียวมันทำไปด้วย ด้วยความไม่รู้จริงๆนะ มัน มันทำไมไม่รู้ขนาดนั้น นะ แต่เวลานี้อย่าว่าแต่ ไก่เลย แม้แต่มดก็หลีกเลี่ยงอ่ะ ใช่ไหมคะ แม้แต่มดก็หลีกเลี่ยงอ่ะ อย่าว่าแต่ไก่เลย สิงสาราสัตว์ หมูที่ว่าฟันน่ะเนาะ หมูอุดๆนี่เหรอลูก
ใช่หมูนี้เนี่ยฟันเกือบขาดสองท่อนไปเลยแหละ
โอ้ โอ้ค่ะ
ฟันก้นมัน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ตายเลยเนี่ย
เออ นะ เห็นได้ยังครับ หนูก็
ไส้ออกมาเลยเลยคุณแม่
เออ นะ เห็นไหมล่ะ จ้ะ แล้ววันนี้ ชาวโลกเหมือนกัน ทุกคนก็ ฆ่าชีวิตสัตว์ก็เพื่อเป็นอาหาร แต่ ผู้ฆ่าเขาก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้ความจริงแบบ แบบที่เรากำลังศึกษาตอนนี้ เขารู้แต่ว่า ทุกคนก็ฆ่ามาเป็นอาหาร ของ ของครอบครัว หรือบางทีก็ฆ่าเพื่อ เพื่ออาชีพรับจ้าง อย่างเงี้ยค่ะ สัตว์นะคะ อ่ะ โดยเฉพาะสัตว์ตัวใหญ่ เห็นไหม เพราะว่า อย่างวัวเนี่ย พอ พอคนที่ฆ่ามากๆ พอสุดท้ายที่เขาจะต้องเสียชีวิตเนี่ย เขาทำไมเขาต้องร้อง ร้องเหมือนวัวล่ะ เห็นไหมล่ะ เออ เพราะว่า เพราะว่าวัวแต่ละตัว มันเป็นสัตว์ใหญ่ มันเป็นสัตว์ที่ มัน มันเป็น มันเป็นสัตว์ที่ ที่ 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 ที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว มันกินแต่หญ้าแล้วแหม มันไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วแหม นี่แหละที่แม่บอกว่าเกิดเป็นสัตว์ที่ไม่กินสัตว์นั่นแหละใกล้แล้ว ก็จะได้เกิดเป็นคนมนุษย์แล้วนะ พอนี้เราไปเอา เอาร่างกายมันอะ มากินแบบนี้เราแต่เราต้องเอาชีวิตมัน มันถึงจะ ถึงจะได้กิน มันก็เลยกรรมเห็นชัดๆ แม่ก็เห็นนะคะ ทางภาคอีสานแม่ก็เห็น เห็นเลยค่ะ ว่า ว่าใครเป็นใคร เขาก็เอามันไปโผก เข้ากับต้นไม้ที่มันมีช่อง ต้นไม้บางต้นมันจะมีช่องสำหรับเอาหัววัวหัวควายเนี่ย ยัดเข้าไปในช่อง ทั้งต้นไม้ธรรมชาตินี่แหละ แต่มันสามารถยัดหัววัวเข้าไปได้ เขาก็ลากจมูกไปให้มัน ให้คอมันข้ามไปที่ ที่ ที่ เอ่อ ที่อีกฝั่งนึง แล้วก็ไปตัดอีกฝั่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปเจาะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แม่ไม่เห็นกับตานะ แต่เขาเล่าให้แม่ฟัง เขาก็ทำ แล้วทีนี้พออายุไม่เท่าไหร่ เขาก็มีแต่โรค โรคเยอะเลยค่ะ โรคอ่อนแอ โรคเพลีย โรคง่อย โรคไม่มีเรี่ยวมีแรง ซึ่งอายุไม่เท่าไหร่ เนี่ยมันกรรมมันมันชัดขนาดนั้นเลยค่ะแต่เขาก็ไม่รู้แต่ก็ยังมีคนทำเนี่ย เนี่ย อันนี้นี่นี่ว่ามันเป็นเรื่องที่โลกโลกเขาไม่รู้ค่ะอันนี้ที่ที่แม่บอกตัวแม่เหมือนกันเนี่ยค่ะอย่าว่า เอ้ย เรียกว่าชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่วัยวัยวัย วัยรู้จักหากินได้นะออกไปหาสัตว์ ตามทุ่งนาได้นะคะจ้ะไปหาตามทุ่งนาได้ขอให้เป็นสัตว์กินได้ ไม่กลับไม่ได้ไม่พอกินไม่กลับได้น้อยไม่กลับค่ะไกลขนาดไหนก็เดินไปได้ยังไงเหมือนอะไรนะแม่ให้แม่นึกภาพแม่ก็นึกออกว่ากูเดินข้ามทุ่งนี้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 แล้วไปถึงอีกทุ่งหนึ่งเพราะแถวนี้มันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาจนไม่มีแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ไปก็ไปกับเพื่อนนั่นแหละค่ะ ก็ สัตว์ตายเป็นเป็นหลายหลายร้อยตัวหลายพันตัวถ้ามันตัวเล็กอะค่ะเพราะว่า ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดค่ะ ปลาบ้านทางอีสานเรียกปลาซิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ลูกอ๊อดอย่างเงี้ยค่ะอืม ลูกอ๊อดก็ก็ลูกลูกจากกบนั่นแหละแต่มันมีหางแต่พอมันโตขึ้นหางมันจะค่อยๆหายมันก็จะเป็นขา เนี่ย แมลงมาลงแมลง ที่มันกินได้อะ แล้วตอนนี้แม่มาถึงตรงนี้แม่นึกโอ้ กูนี่เอามากเอามากเลยนะเนี่ยโอ้ยแต่ก็แม่ก็ถูกผ่าทั้งตัวนี่มัน ทั้งตัวแม่ผ่ามันก็ทั้งหัวใจนะ เอาหัวใจออกมาทำใบพัดนะ สามเส้นนะเส้นเส้นเลือดตีบสามเส้นผ่าทุกนิ้วนิ้วกี่นิ้วผ่า แทบจะไม่เหลือสักนิ้วเรียกนิ้วล็อกนะคะ ค่ะแล้วโรคก็โหเพียบเลยค่ะ จ้ะแล้วบอกแต่ว่าแต่แม่ก็ไม่หยุดภาวนาจ้ะแม่ก็ศรัทธาตอนหลวงตาออกช่วยชาติอย่างที่บอกนะคะก็ไปทำบุญเออเออเออตอนนั้นยังเป็นหลังหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทอยู่เลย หมอก็จะเตรียมตัวผ่ารอผ่าแม่ก็ยังไปใส่เสื้อเสื้ออะไรเขาเรียกเสื้ออะไรก็ไม่รู้เสื้อที่ที่เหน็บให้ให้ร่างกายมันพยุงไว้อะเขาเรียกเสื้อ เสื้อบังคับกระดูกนะ อืมนะมีเหล็กดามอ่ะจ้ะไปหาหลวงตาไปพบองค์พระหลวงตาเพื่ออธิษฐานขอหลวงตา พอเห็นไปเจอหมอที่รักษาได้ก็พอดีมีคนบอกนะมีคนบอกอ่ะหลังจากนั้นก็มีคนบอกเลยหลังจากทำบุญขอบารมีหลวงตาเออไปรักษาหายอ่ะจนทุกวันนี้ค่ะไม่ต้องผ่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหายก็แล้วแม่ก็เลยศรัทธาแม่ก็ออกไปติดตามไปที่วัดหลวงตาก็อย่างที่บอกนะคะสุดท้ายก็ศึกษาว่าจะต้องภาวนายังไงเงี้ยเพราะพอศึกษาไปสุดท้ายก็เฮ้ย มันที่แท้มันศึกษา ถ้ามันอยู่คลองเรือนมันมันไม่ได้นี่หว่าก็เกิดเหลือลาออกนั่นแหละค่ะ จ้าลาออกจนทุกวันนี้นะคะ ก็ไปตายเอาดาบหน้าอย่างที่เคยเล่าเนาะแล้วก็ชีวิตเป็นเด็กนี้ไม่ไม่ว่าแต่ไปหาปลาอย่างเดียวนะไม่ใช่ไปทำร้ายสัตว์นี่นะขโมยก็ขโมยค่ะขโมยอะไรอ่ะไอเขาเรียกอะไรอ่ะถั่วลิสงต้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เม็ดมะขามคั่วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออ เออเรียกอะไรปลาหมึกปลาหมึกเขาจะตัดเป็นแผ่นๆนะเป็นแผ่นแล้วถ้าซื้อหนึ่งชิ้นเขาต้องไปย่างไปย่างแล้วเขาจะมีที่หมุน หมุนหมุนแล้วมันจะยาวเป็นเนี่ยนะก็ไม่ก็ขโมยค่ะเอามาย่างบ้าน มันไม่รู้หรอกค่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะทุกวันนี้แม่ก็นึกถึงแม่ก็ขอขอขอเขามาก็แบ่งบุญไปให้เขาอยู่ค่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันจะไม่เคยทำเดี๋ยวแม่ก็กำลังใจจากองคุลิมานอย่างที่หนูว่าเมื่อกี้เหมือนกันเอากำลังใจจากองคุลิมานโอ้องคุลิมานท่านยิงฆ่ามนุษย์ตั้งตั้งเกือบร้อยเกือบพันขาดอยู่นิ้วเดียวก็จะครบพันนี่ไงเนี่ยโอ้เอาอย่าเสียใจอย่าคิดเพราะว่ามันไม่รู้ถ้ามันรู้มันจะทำไงแล้วท่านก็คุ้มครองเราจริงๆแต่มันก็มันก็เอาเราจริงๆเหมือนกันถึงว่าผ่าทั้งตัวอันนี้ตัวแม่นี่มันตัวแม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกพอมันรู้เรื่องหนูหนูบอกว่า เออ หมูหมูเป็นตัวอูดๆนี่แหละ เป็นเด็กอ่ะเด็กผู้หญิงอ่ะ เออมันกล้าฟันหมูอ่ะเกือบขาดอ่ะเห็นไส้อ่ะ เอามันหนักกว่ากูอีกไม่ได้ <laughs> เอาแล้วก็มาเจอกันอยู่เนี่ยมานักไปเป็นผู้ปฏิบัติเจอกันอยู่เนี่ยเออแล้วก็แม่ก็เพิ่งรู้อีกหนึ่งว่าแม้แต่ไก่ อืมจับมัน กด จับหัวมันกดใส่น้ำอ่ะให้มันตายอ่ะ ยกขึ้นมามันไม่ตายกดอีกอ่ะเออมันเอาจนกว่ามันตายอ่ะ เอาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ปืนผาหน้าไม้เดี๋ยวแม่ไม่เป็นนี่แหละเรื่องปืนผาหน้าไม้เออหนูน่ะเป็น สรุปแล้วเราไม่ธรรมดาเลยค่ะ ร้ายมาก สองคนเรา ต้องเดินหน้าให้ได้นะไปให้ได้นะไปไม่ได้ตายนะ <laughs> ว่าทีนี้ท่าน ส่วนผิดก็คือผิดส่วนถูกก็คือถูกแยกนะคะ ทีนี้นี่ก็ก็เอาไปเอาเล่าสู่โลกฟังสารภาพให้ลูกหลานชาวโลกฟังแล้วทีนี้มนุษย์โลกอ่ะหนูบอกว่า บางคนก็ไปพบศาสนาว่า แก้ได้แต่ต้องไปรับนับถือศาสนาอื่นดับเนี่ยตัดตัดกรรมตัดเวรตัดที่เคยทำร้ายสัตว์เคยเคยทำไม่ดีไว้เนี่ยถ้าไปเข้าลัทธิอื่นหรือฟังลัทธิอื่นพระเจ้าช่วยได้อะไรอย่างนี้เขาก็หนีไปแบบนั้นหนูบอกแม่กับน้องเนี่ยค่ะเขาหนีไปแบบนั้นแสดงเขาหนีหนีสิ่งที่เขาทำ แล้วมันหนีได้ไหม หนูสงสัยใช่ไหมมันหนีได้จริงเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยมันคือว่าเขาเล่นแบบเขาทำผิดเหมือนเรานี่แหละเหมือนเราทำที่ว่าทั้งหมดนั่นแหละแต่เขาเขาเขาจะหนีอ่ะเพราะว่ามีศาสนาช่วยได้พระเจ้ารับไปหมดอย่างเงี้ยค่ะแต่พระเจ้าของเราตัดไม่รับไม่ได้ไม่มีไม่มีใครทำรับสิ่งที่กระทำแทนได้พระองค์รับไม่ได้ถ้ารับได้พระองค์รับไปแล้ว อ่ะนี่นี่ศาสนาของพระพระพุทธเจ้าทรงเมตตาอย่างนั้นเราไม่ได้เอาศาสนาเรามาอวดทับถมศาสนาอื่นแต่ทรงตัดอย่างนั้นแล้วก็แล้วเราศึกษาแล้วก็จริงๆเพราะว่าเที่ยงจริงๆทำจริงๆเราก็ไม่ได้หาหาอะไรอะที่ว่า หว่านล้อมแล้วก็ ให้บริวารไปดึงมา ให้ให้ให้ไปดึงพวกดึงพ้องมาให้ไปหาอย่างอย่างเอาเราเป็นศิษย์ปุ๊บเนี่ยให้มึงไปหาศิษย์มานะศิษย์ต่อศิษย์อย่างเงี้ยมันไม่มีค่ะแล้วแต่จะบอกท่านบอกเกิดประโยชน์ตนแล้วก็ให้ส่งประโยชน์ท่านก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะมีแต่อย่างนี้แล้วก็ไม่ติดตามว่าเออเออตามจี้ตาม ช่วยตามแนะนำก็เป็นหลักเป็นหลัก เผยแผ่ออกมาแล้วแต่จะส่งต่อ นี่ไงแม่ถึงว่าพวกเรา เข้าใจแล้วเราก็เห็นประโยชน์แล้ว จากที่เราอะ ทำที่มันกรรมไม่ใช่จะไม่ได้รับไงแต่มันหนักเป็นเบาว่ะนี่ ห้าสิบเป็นยี่สิบห้านี่ร้อยเป็นห้าสิบอย่างนี้ค่ะ แม่ถึงบอกว่ารถชนแม่นะคะ รถชนแม่ ภาวนาตนเลยกูไม่ถอยไปอยู่ทางโลกอะ ข้ามถนนรถชนน่ะไม่รู้สึกตัวเลยอะ ฟื้นขึ้นมาก็รู้แต่ว่าใครมาลุมกูทำไมวะกูเป็นไรวะจิตมันออกจากร่างขนาดนั้นมันตายน่ะมันตายอ่ะ จ้าพอสักเดี๋ยวได้สติว่าโอ้เมื่อกี้กูข้ามถนนรถชนกู ปื้ยกูไม่รู้สึกตัวขนาดนั้นเลยเหรอนั่นเห็นไหมจิตมันออกจากร่าง จ้ะ นี่รถรถชนแล้วชนอีก ชนอีกก็กระดูกหักอีก นะจนจิตมันโดดหนีอ่ะโดดหนีจากร่างกายอ่ะมันหนีเอาตัวรอดอ่ะ เอ้ยมันจะมันมันเป็นร่างมันเป็น วิญญาณอ่ะมันเป็นเงาอ่ะมันเป็นรูปนามธรรมอ่ะเออ เรื่องอะไรอ่ะมันสัญชาตญาณหนีออกมาจากร่างเฉยเลยอ่ะ เออพอเห็น รถไม่เหยียบเท่านั้นแหละหนีกับวิ่งกลับไปเข้าร่างมันเห็นขนาดนั้นน่ะ เราจะไม่ให้เราศรัทธาคำสอนพระเจ้าได้ไงว่าทำสิ่งไหนไว้มันต้องได้รับ ไม่รับมาหมดเลยกรรมแม่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งเดินหน้าอย่างนี้ค่ะเดินหน้าก็ไม่ไม่โกรธใครทั้งนั้นแล้วก็แล้วก็ไม่โทษ สิ่งใจตัวเองที่ทำเลวทราม เอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็เบียดเบียนแล้วก็ทำที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องผิดๆก็ก็ก็เข้าใจแล้วว่าว่า เพราะว่าใจธรรมชาติไหมเรื่องนี้พวกพวกชาวโลกที่ยังเหลือล่ะ ถ้าเขาไม่รับสารภาพหรือเขาไม่กลับใจเขาก็ต้องรับโทษนะ รับโทษแล้วรับโทษอีกนะคะ รับเต็มๆเลยค่ะแต่ถ้าเรากลับใจเรายังเรายังเบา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 ลงหรือแถมแถมหนีได้อีกด้วยเนี่ยท่านบอกว่ามันแก้ไม่ได้รับทั้งนั้นแต่หนีได้ เนี่ยมันมันก็จ่ออยากจะอยากจะเล่นงานเราเหมือนกันอยากจะเอาชีวิตเราเหมือนกันอยากจะเอาคืนเหมือนกันแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนสองฉากอะฉากหนึ่ง เป็นฉากฝ่ายดี ฉากหนึ่งเป็นฝ่ายจากส่งผลให้เรารับกรรมแต่ฉากฉากดีมีพลังกดไว้อย่างนี้จ้ะ จ้ะพอกดไว้เราก็พอเราสร้างดีอีกเราก็สูงขึ้นไปอีกตั้งสูงขึ้นไปอีกแล้วฝ่ายดีฝ่ายชั่วเราไม่ทำเลยเนี่ยฝ่ายผิดที่เราเคยทำเนี่ยมันก็เลยนอนเนื่องอยู่ตรงจุดนั้นอยู่สมมติมันอยู่เลขห้าอย่างเงี้ยมันก็อยู่แต่เลขห้าอยู่ระดับเลขห้าแต่เราก็ถีบขึ้นไปเลขสิบเลขยี่สิบเลขสามสิบเลขร้อยเลขพันไปเรื่อยๆตัวมันก็เลยแหงนหน้ารอส่งผลไม่ได้นี่ไงที่ท่านบอกว่าหนีของพระพุทธเจ้าท่านท่านพาหนีไม่ใช่ว่าพระพระพระเจ้าจะมา แก้สิ่งที่เราทำบาปรับไปหมดไม่ใช่ แล้วหนูบอกว่าเพื่อประโยชน์เพื่อนร่วมโลกให้แม่เล่าสู่กันฟังแม่กับเราอย่างเงี้ยมันเป็นความจริง มันน่าสงสารมนุษย์ไหมล่ะแล้วไม่มีใครผิดเราก็เลยโอ้สงสารตัวเองเราก็ไม่รู้ถ้ารู้เราทำไหมตอนเนี้ย มดมดตัวหนึ่งทำให้มันตายยังเสียใจเลยจะทำให้มันตายนี่ถ้าถ้าเราไม่ ไม่มันไม่เห็นอะมันไม่มันไม่มีเจตนาบางทีอาหารตกหล่นมันก็มากินอย่างเงี้ยค่ะมันก็แล้วเราบางทีเราไม่เห็นเราก็นึกว่าเราก็ นึกว่าเศษอาหารนึกว่า ตรงนี้เปื้อนปัดปัดอ้าวพอรู้อีกทีเอามดเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ค่ะก็มีเพราะว่าเราทำครัวเราอยู่ในครัว อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ใจไม่ดีตรงนี้ก็ทำให้เรามีความระวังทีนี้ จ้ะเพราะเรารู้แล้วเนี่ยว่าสัตว์ตัวหนึ่งก็คือมนุษย์มนุษย์คนมนุษย์มนุษย์หนึ่งคนอะ วิญญาณหนึ่งดวงอะที่ไปจากมนุษย์ตัวใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ไปเป็นมดมดหนูปูปีกไปเป็นแมลงต่างๆมมนุษย์ ตัวบักเอฟนี่แหละค่ะ วิญญาณนี่แหละค่ะ มันไปอยู่ในมันไปอยู่ในรูปร่างจี๊ดๆได้ยังไงเอาก็เป็นอนัตตาเนี่ย แล้ววิญญาณจี๊ดๆไปอยู่ในในไปสถิตอยู่ในช้างเบ้อได้ไงเอ้ามันเป็นอนัตตา เนี่ย เพราะฉะนั้นสิงสาราสัตว์ในโลกใบนี้ก็คือมนุษย์วนเวียนอยู่จริงๆน่าน่าน่าอดสูน่าน่าสลดสังเวชน่าสมเพชเวทนาน่า อืมไม่จะพูดคำไหนดีค่ะสรุปแล้ววันนี้เป็นวันอะไรอ่ะหนูก็หนูก็ <laughs> หนูก็สารภาพ ก็เราอยากจะ อ๋อเขาเรียกปลงอาบัติสาธุบุญนะลูกนะจ้ะออกพรรษาแล้วปลงอาบัติเออ
ค่ะกราบขอบคุณอาจารย์แม่
ถือว่าปลงอาบัติต่อกันและกัน แต่จะให้เราทำอีกมาจ้างกูเท่าไหร่กูไม่มีไม่มีแล้วล่ะเนี่ยก็มันทำโดยที่ไม่รู้พระพุทธองค์ก็ต้องเมตตาพระธรรมก็เมตตา แล้วก็บุญก็บุญก็หนุน ก็บอกแล้วว่าถ้าเขาจะเล่นเราห้าสิบมันก็เหลือยี่สิบห้าท่านคุ้มครองอ่ะเออส่วนเรื่องที่ว่าแม่รถชนอ่ะไม่รู้สึกเลยชนแล้วชนอีกก็ไม่ตายสักทีนะ ไม่ใช่ชนแต่รถ ข้ามถนนรถตุ๊กๆชนนะมอเตอร์ไซค์ก็ชนจนสลบสลายเหมือนกันนะโดนรถชนมากที่สุดคือยายแจ้ค่ะ จ้า ไว้ รถแปดที่นั่งแปดที่นั่งก็คือยายแจ้ เว้ยแต่ตัวแค่เนี้ย อ่าตัวแค่เนี้ยแต่รถคันเบ้อเร่อมันยังไม่เป็นไรเลย แสดงว่าท่านไม่ให้ท่านดูแลเราอยู่เราเชื่อเรื่องนี้แล้วจ้ะก็ แล้วแต่ลูกหลานทางโลกจะ จะจะเชื่อเรื่องว่า ปฏิบัติแล้ว บุญคุ้มครองจริงๆบุญพระพระพระ พระบารมีพระพุทธศาสนาคุ้มครองจริงๆให้เราได้อยู่ภาวนาจริงๆแล้วเราก็ทำจริงเนี่ยค่ะแล้วก็ ตั้งใจจริงเราก็ดำเนินจริงแล้วก็ประพฤติตามหลักการที่พระอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนไว้จริงแต่เพียงแต่ว่าร่างกายนี้เป็นที่อาศัยอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเผื่อมารมันมาจะมาบั่นทอนท่านก็กันไว้ นี่คืออัศจรรย์มากกันไว้บั่นทอนเพราะถ้าทำร้ายร่างกายเราเราก็ทำต่อไม่ได้ท่านถึงกันมัน กันมันไว้อะค่ะ ว่าเพราะฉะนั้นเราอยู่รอดนี้เราท่านกันไว้ ทีนี้จะถ้าสมมติว่าไปปีกไปหาอาศัยพึ่งไปพึ่งลัทธิเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเจ้าลัทธิ มันรับกรรมที่เราทำไปมันจะจะเราจะไปเชื่ออย่างนั้นได้ยังไงอ่ะก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วทีเนี้ยก็ไปบอกเขาเขาไปบอกเขาได้ไงอ่ะจ้ะเออ ไม่ต้องอื่นไกลอ่ะเอวังนี่ยังอ่ะบัดเนี้ยว่า
ค่ะกราบสาธุค่ะอาจารย์แม่
<laughs>